สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวอุปกรณ์ในการวาดรูปนะครับ ก็วันนี้มี พู่กันจีนที่นักเรียนซื้อมาฝากจากญี่ปุ่นนะครับ วิธีใช้ มันก็ลักษณะการทำงานมันเป็นหมึกอยู่ในนี้นะครับ แล้วเวลาเราบีบเนี่ย หมึกจากตรงเนี้ยมันก็จะไหลลงมา ก็ทำให้เราใช้งานพู่กันด้ามนี้โดยที่เราไม่ต้องมีขวดหมึกแยกต่างหากมาใช้ ก็เวลาไปพกพานอกสถานที่นะครับ ไป sketch งานข้างนอกเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น วิธีใช้นะครับ มันอยู่ในแพ็คเนี่ยมันเป็นลักษณะนี้เลย ก็จะมีวงแหวนสีแดงอยู่ตรงนี้ อ่า วิธีก็เวลาจะใช้งานก็ต้องเปิดอันนี้ออกมา แล้วก็ เอาวงแหวนสีแดงนี้ออกมานะครับ แต่ว่าต้องเก็บเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเลิกใช้เนี่ยมันจะได้เป็นตัวกั้นไม่ให้หมึกตรงเนี้ย ซึ่งมันบีบเข้ามา แล้วมันก็จะทำให้หมึกเนี่ยไหลมาจากนี้โดยตรงเนี่ย มันก็จะเลอะเทอะ ถ้าเกิดว่าเวลาเราไม่ได้ใช้เก็บไว้ในกระเป๋ามันก็จะเปิดได้นะครับ พอเราถอดวงแหวนเสร็จ ทีนี้วิธีใช้งานก็อย่างนี้เลยครับ บีบออกมานิดนึง หมึกสังเกตนิดนึง หมึกมันจะไหลลงมาตรงที่ตรงใสๆตรงนี้แล้วนะครับ อ่า แล้วเราก็ดูปริมาณว่าถ้าแค่พอใช้ได้เราก็ ใช้งานได้เลยประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องให้มันเยิ้มมากนะครับ บางคนก็อ่าพอมันหมึกมันหมดปั๊บเราก็บีบเพิ่ม เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไปวาดรูปนอกสถานที่มากๆ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าผมจะเอาพู่กันด้ามนี้มาวาดเป็นรูปอะไรให้ชมกันนะครับ อ่าเราเอาหมึกจีนมาทำ มาวาดรูปประกอบกับเทคนิคที่เราจะเพิ่มเติมเข้าไปก็คือผมจะเอาสีน้ำมาใช้ด้วยนะครับ เริ่มแรกเลยก็ sketch ด้วยดินสอคร่าวๆก่อน จากนั้นผมก็เอา หมึกจีนตัวเนี้ย พู่กันจีน มา ร่างเส้น ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมชอบให้มันแบบติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับไม่ได้ดูแล้วแบบ เส้นมีมีความ มีน้ำหนักอ่อนเข้มอะไรพวกนี้นะครับ ลงคลื่นนะครับ เห็นแค่พอลางๆก็พอนะครับ คือได้ลองเทคนิคใหม่ๆก็สนุกดีนะครับ ลองใช้ดู หมึกประเภทนี้เป็นหมึกที่โดนน้ำแล้วหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมานิดนึงเวลาเราลงสีน้ำทับ คือหมึกตัวนี้มันจะละลายออกมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าละลายแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อ่าใครที่ร่างยังไม่เก่งก็ ร่างให้ละเอียดกว่านี้นะครับ อันนี้ผมทำแค่พอเห็นคร่าวๆเฉยๆไหลลำเรือมันมีที่นั่งมืดๆนะครับ เติมเข้าไป อ่า ทีนี้ผมก็ เติมนิดนึงดีไหม อีกนิดนึงละกัน ถอยดูนิดนึงเวลาวาดรูปเราจะได้รู้ว่า สิ่งที่เราวาดเราชอบหรือยัง บางทีนั่งมองมันใกล้ๆเนี่ยมันไม่ มันไม่สามารถตัดสินอะไรได้นะครับ อ่ะ นี่น่าจะโอเคแล้วล่ะ ผมก็เตรียมสีสำหรับ ทำท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้านี่ลงอย่างนี้ละกัน จริงๆมันแล้วแต่ว่าใครจะถนัดยังไงนะครับ ไม่ได้มีใครถูกใครผิดนะครับ ลอง ลองดูได้เลย ผมเอาสีน้ำเงินผสมม่วงนิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ผมจะถนัดการใช้พู่กันแบน อันนี้ก็ เขียนไปเรื่อยครับ เราจะตอบตัวเองได้เองว่าเรา เราชอบอะไรแบบไหน ครับ ส่วนที่เว้นไว้ก็จะคือเป็น เป็นเมฆนะครับ อันถัดมาก็คือ ภูเขา หรือว่าเกาะที่อยู่ไกลๆนั่นเอง ก็ยังมีส่วนผสมของสีฟ้าอยู่ เพราะว่าเราถือว่าเกาะอันนี้อยู่ไกลนะครับ มันก็จะรับ รับบรรยากาศที่อยู่ไกลๆเข้ามาด้วย ก็ลงไป นะครับ จากนั้น ก็จะเป็น พื้นน้ำ น้ำทะเลนี่จะมักจะออกสีเขียวแบบมรกตหน่อย เราก็ใช้สีเขียวเวอริเดียนนะครับ ปาดลงไป เว้น ผมจะเว้นไฮไลท์นิดนึง ให้ดูเหมือนเป็น เป็นเงาในน้ำ เป็น เป็นแสงที่กระทบ บนผิวทะเลนะครับ ไม่ต้องกังวลกับสีดำที่หลุดออกมานะครับ ปล่อยให้มันหลุดออกมา เพราะจริงๆเราจงใจมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ดังนั้นผมก็จะลงสีหาดทรายเลย หาดทรายก็ผมเอาสี ส้มไปผสมกับสี ฟ้าสีเขียวบางๆนะครับ แล้วก็ปาดลงไป จากนั้นผมก็ผสมสีของเรือนะครับ ซึ่งเป็นไม้ ก็เอาสีส้มเนี่ยแหละผสมกับ สี Yellow Oak นะครับ Yellow Oak ก็คือสีเหลืองเข้มๆนั่นนะครับ ปาลงไปที่ตัวเรือปึ๊บ สีดำจะไหลลงมาก็ช่างมันนะครับ ก็จะเป็นการปูพื้นในรอบแรก อ่า เดี๋ยวมันจะมีรอบที่สองนิดนึง ก็คือมาเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ อ่า หลังคาผ้าใบก่อน จากนั้นรายละเอียดขั้นต่อไปก็คือผมจะมาเก็บพวก อ่ะน้ำอยากจะให้มี เงามากขึ้นอะไรเงี้ยก็เพิ่มเข้าไป สังเกตว่าผมใช้พู่กันเบอร์เดียวจริงๆเป็นความถนัดของแต่ละคนด้วย พื้นที่เล็กๆเราก็ใช้พู่กันเบอร์เล็กไปก็ได้ไม่เป็นไร ที่ผมชอบใช้พู่กันเบอร์ใหญ่ๆเพราะว่ามันมันสะดวกดีครับเราอยากจะได้เส้นเล็กแล้วก็เบามือเอา เราอยากได้เส้นที่ใหญ่แล้วก็ กดหนักหน่อย ท้องฟ้ามาจะเพิ่มเงาเพิ่มหนักอีกนิดนึง นี่อยู่ที่ความพอใจครับ แล้วก็เรือ เรือนี่ก็ เพิ่มเงานิดนึงดีกว่า มันจะได้มีมิติขึ้นมาอีกหน่อย ผมใช้สีน้ำตาลนะครับบวกน้ำเงินทำไมต้องบวกน้ำเงินก็เพราะว่าบรรยากาศในรูปนี้มัน มีสีของ สีฟ้าปกคลุมอยู่เราก็เลยควรจะต้องใช้ตรงนั้นเราไม่ใช้น้ำตาลล้วนๆนะครับการใช้น้ำตาลล้วนๆทำให้ ภาพนั้นมันหลุดโทนไปเลยไม่เข้ากันไม่มีความเข้ากัน อ่านี่ก็เพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้เรือเราดูเด่นขึ้นมา อันหนึ่งก็ อยากให้หาดทรายมีดีเทลอะไรสักนิดนึงผมก็ เพิ่มนิดๆหน่อยๆเข้าไป เป็นเหมือนเป็น texture ให้มันนะครับ อ่า จากนั้นก็เติมเงาที่ตกทอดลงบน น้ำ ซึ่ง อ่าเป็นเงาของเรือ เราก็เพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นสีของน้ำที่เข้มขึ้นนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม ก็ไว้รอดูรีวิวอุปกรณ์ในครั้งหน้านะครับจะพยายามทำมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม